เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงถนนของกินไทปากันแล้ว หิวมากๆก็จะเดินมาถึงนะ ต่อแต่ต่อแต่แวะเวียนไปเรื่อย ก็ถึงสักทีนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง และมะปรางจะกินอะไรให้ดู นี่ Tiger Sugar Boy โหยมีแต่ร้านน่ากินน่ากินทั้งนั้น ร้านในนี้ดูดีมากอะทุกคน มันดูแบบ บอกไม่ถูก เป็นตรอกของกินที่แอบดูไฮโซนิดนึงนะ จริงๆร้านที่มะปรางเล็งไว้เนี่ยจะคนเยอะไหมเนาะ เบอร์เกอร์คือบอสร่ำร้องตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานแต่มะปรางบอกว่าร้านเด็ดมันอยู่ในที่นี่ก็เลย อดทนรอมา แต่ว่าก่อนจะไปกินไอ้ขนมปังหมูทอดเนี่ย เดี๋ยวปางจะไปกินของที่มะปรางอยากกินที่สุดก่อน เป็นอะไรไปดูกันนะคะ ร้านของกินของฝากเยอะมาก คนละ feel กับถนนหมูแผ่นที่โรงพักเลยอะ เอออีถนนหมูแผ่นตรงเซนาโดสแควร์ชื่ออะไรนะเซนาโดสแควร์แถวๆนั้นอะมันแบบ มันดูจีนกว่านี้ อันนี้มันดูแบบ hip hip clean clean พื้นเรียบๆคนละอารมณ์กัน แต่ก็มีแบบร้านแบบถนนหมูแผ่นนะเนี่ยร้านแบบนั้นเลยเต็มไปหมดที่ขายหมูแผ่นขายของฝากอะทุกคน เป็นร้านแบบนั้น อันนี้คือโจ๊กปูที่ปางจะมากินนะทุกคนร้านนี้นี่เขาว่าเด็ดมากๆราคาอันนี้ก็คือเล็กใหญ่นะส่วนอันเนี้ยมะปรางไม่แน่ใจแต่คิดว่าจะเป็นแบบตัวปูทั้งตัวเป็นชิ้นส่วนปูอะไรอย่างงี้หรือเปล่าราคามันก็จะไม่เหมือนกันอย่างนี้ ก็จะสั่งเป็นอันนี้มาอันเล็กอันที่ถูกที่สุดจะได้ไปกินอย่างอื่นต่อได้ แต่มันก็จะมีอาหารอย่างอื่นด้วยเป็นแบบออกแนวอาหารจีนนะคะเป็นซีฟู้ดมาทำผัดนู่นทอดนี่ซอสนั้นนี้ แล้วก็มีผัดเส้นหมี่ นู่นนี้นั้นนี้ปูผัดผัก บลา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  ประมาณนี้ แค่นี้เองนะ อืม แต่เขาก็จะแบบมีถ้วยแบ่งเราก็ให้กินแบบสั่งมาแล้วก็แบ่งกันได้เพราะว่าเล็กก็รู้สึกจะเป็นอ่างเหมือนกันไม่ไม่ได้เล็กมาก บางรู้แล้วว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นยังไงสรุปว่าบางสั่งอันนี้อันบนอันเล็กสองร้อยสิบนะคะพอนี้คือโจ๊กปูอันนี้คือโจ๊กปูแล้วก็กบ ส่วนนี้เป็นโจ๊กกบ <laughs> บอสแบบไม่เอากบไม่เอากบ <laughs> งงเลยไม่รู้อ่ะ เออดีดีนะที่ถามเขาก่อนไม่ตัดสินใจจิ้มไปมั่วๆอะไรนะเมนูภาษาอังกฤษมีให้นี่ เห็นปะโจ๊กกบกับปูโจ๊กกบโจ๊กปู ก็คงเป็นแบบว่าเมนูฮิตที่สุดของที่นี่แล้วแหละเพราะว่ามันดังมากแล้วก็ออกทีวีออกรายการลงหนังสือพิมพ์อะไรใส่กรอบไว้เต็มไปหมดนี้แล้วก็คิดว่าอาหารเมนูอื่นน่าจะอร่อยด้วยเราไม่เคยกินโจ๊กปูเลยนะเกิดมาว่ามันเป็นแบบยังไงแต่เคยกินโจ๊กใส่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่นั่งอ่ะก็ได้กลิ่นมันปูแล้วอ่ะในร้านอ่ะแล้วทีนี้ร้านเขาก็จะเอาถ้วยแบ่งมาให้แล้วก็เอาน้ำชามาเสิร์ฟนะคะกินโจ๊กร้อนๆกับชาร้อนๆ <laughs> เออที่นี่ชอบเสิร์ฟน้ำชานะอ๋อ โอเคไต้หวันฮ่องกงมาเก๊าจีนที่มะปรางไปเที่ยวมาทั้งหมดเนี่ยพูดถึงเรื่องอาหารร้านอาหารนะอาหารค่อนข้างอร่อยแล้วก็ถูกปากคนไทยกินง่ายมีผักมีเนื้อแบบเยอะๆเน้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจเลยนะว่าคนไทยบางทีเราไม่นั่งร่วมโต๊ะกับคนแปลกหน้าใช่ปะเวลาเราไปร้านอาหารอะเออเราจะนั่งคนเดียวหรือนั่งแค่ที่มากับเราแต่ว่าประเทศพวกเนี้ยเขาจะแชร์นะคะยิ่งร้านอาหารที่ขายดีๆอ่ะมันเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าเวลาที่เราไปแล้วเนี่ยเราจะต้องไปนั่งโต๊ะคนอื่นหรือเรานั่งก่อนแล้วคนอื่นจะต้องมานั่งโต๊ะรวมกับเราเพราะว่าเขาขายแบบแบบนั้นอะแล้วมันมันไม่ใช่การแบบเสียมารยาทหรืออะไรของเขาเลยนะมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยที่เราไปกินข้าวร้านแบบดังๆแล้วโต๊ะเราสองคนอะแต่โต๊ะมานั่งได้สี่คนอีกคู่นึงมาเราก็ควรจะแบ่งอีกครึ่งนึงให้เขาอะไรเงี้ยแต่คนไทยอย่างเราบางทีแบบกินร้านอาหารไทยกินกันสองคนนั่งโต๊ะสำหรับสี่คนสั่งมาเต็มโต๊ะอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะเป็นคนละวัฒนคนละวัฒนธรรมกันนะมาฟังว่า แต่ว่ามันก็แปลกใหม่อีกแบบเราอาจจะเกรงๆนิดนึงแล้วก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเกรงใจฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็ เขาก็มีมารยาทนะในมารยาทในแบบของเขาคือเขาก็คุยกันปกติไม่ได้ทำตัวเกรงหรือผิดปกติอะไรไม่ได้ทำตัวโดนกดดันหรืออะไรเขาดูเป็นธรรมชาติมากเขาก็นั่งคุยกันฝั่งตรงข้ามไม่ได้อะไรเขาจะกินกระดูกในที่ของเขาเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้แบบว่าเกรงนั่งเงียบเราอาจจะแบบตึงไม่คุยกันทั้งที่เราคุยไปเขาก็ฟังไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะเขาก็คงจะคิดแบบนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นประสบการณ์แปลกใหม่นะ ต้องต้องเข้าใจกันไว้ก่อนว่ามันเป็นอย่างนั้นที่นี่ รอรอรอหิวหิวหิวรออาหาร เออพูดถึงเรื่องที่มาเก๊าอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้บัตรมาเก๊าพาสที่เราพูดไปหลายรอบแล้วคือถ้าสมมุติว่าเราขึ้นรถบัสอะที่มาเก๊าใช่ไหมแล้วเราใช้มาเก๊าพาสแง่อยู่ไหนอะ เจอแล้ว อืมมาเก๊าพาสแบบนี้นะคะก็คือใช้ขึ้นรถเมล์แล้วก็ใช้ซื้อของตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านที่รับซื้อพวกร้านชาไข่มุกหลายๆร้านเขาก็รับให้จ่ายไดโซะก็จ่ายได้เนาะเพราะว่าขั้นต่ำเวลาเราซื้อบัตรมาเนี่ยเขาเงินเติมมาก็คือหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเงินมาเก๊ามันก็ประมาณสี่ร้อยบาทอ่ะก็เยอะอยู่แล้วขึ้นรถบัสทีนึงอ่ะแค่สาม สามบาทสามบาทมาเก๊าเออสามเหรียญเท่านั้นเองเพราะว่ามันหกแต่ถ้าใช้บัตรเนี้ยมันจะเหลือแค่สามแล้วทุกครั้งที่เราขึ้นลงภายในหกสิบนาทีหรือว่าภายในหนึ่งชั่วโมงอ่ะเราอาจจะไปขึ้นรถอีกรอบนึงอ่ะมันจะไม่ตัดเงินนะมันจะตัดเงินแค่ครั้งเดียวเข้าใจปะ เออก็คือ ติดขึ้นไปหักสามบาทลงยี่สิบนาทีผ่านไปขึ้นอีกคันนึงติดทีนี้ไม่หักแล้ว เออค่อนข้าง ดีเลยแหละ happy ถือว่าการเดินทางไม่แพงนะ สามสี่สิบสอง เท่ากับ สิบสอง บาท รถเมล์ สิบสอง บาท แล้วใช้แบบ unlimited ในหนึ่งชั่วโมงอะ ถูก ถูกกว่าที่ไทยปะวะ น่าจะเรียกว่าถูกกว่านะ เพราะว่าเป็นรถเมล์แบบแอร์ เออ แล้วก็ค่อนข้างสบายเลยแหละ อืม ถือว่าไม่แพงนะ จริงๆแล้ว แต่แท็กซี่นี่ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ได้ข่าวว่าแพงอยู่ และของกินก็อย่างที่บอกอะ แพงแต่เยอะ <laughs> แพงแต่เยอะ แล้วก็อร่อยหลากหลายไป น้ำเปล่าแพงเนาะ น้ำเปล่าแพงกว่าไต้หวันอีกใช่ไหม แพงกว่าญี่ปุ่นด้วยมั้ง เพราะว่าน้ำเปล่าขวดเล็กนี่ก็ สี่สิบบาทว่ะ เออ ประมาณ สี่สิบบาท สามสิบบาทแล้วอะ ขวดเล็กนะ อย่างเงี้ย อืม ก็เลยกินแต่น้ำอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวรอข้าวมาแล้วมาดูกันอีกทีนึง มาแล้วค่ะ ที่เล็กก็ใหญ่มากแล้ว ก็ตามนั้นแหละ ถ้วยนี้สองร้อย สองสี่แปด แปดร้อย แปดเก้าร้อย ชิง อุปกรณ์เขาจะมีตะเกียบ มีถ้วยแบ่ง มีช้อนให้นะคะ มีกระบวย จุ่ม แล้วก็มีทิชชู่ ไฮ ไฮโซหรูหรามากเลยทิชชู่ร้านนี้ เป็นแบบแบรนด์โจ๊กปู แล้วก็มีนี่อุปกรณ์ช่วยในการกินปู ก็คือใส่ปูลงไปทั้งตัว มันหอมมากเลย แค่ตั้งตรงนี้มันก็หอมมันปูมาก แล้วมันขออนุญาตเขี่ยเลยแล้วกันนะคะ เอามาใกล้ๆ มาใกล้ๆหน่อย เออ นี่มาบ้างขออนุญาตเขี่ยขึ้นมา โอ้ เป็นมันปู เป็นเนื้อกระดองนะคะ แล้วก็คือใส่ปูมาเลยทั้งตัวอย่างเงี้ย คีบมาเลย เดี๋ยว มีต้นหอม ก็คือปูครบตัวค่ะทุกคน สองข้าง สองข้างนะ เออ ชิม ขออนุญาต เสียบตะเกียบไปในถ้วยก่อน อืม มันเป็นโจ๊กที่มันยังดูเป็นเม็ดๆอยู่อะ น่ากินมากๆเลย หอมกลิ่นดีมาก กลิ่นข้าว กลิ่นมันปู กลิ่นแอบเหมือนข้าวผัด อืม อืม อร่อย เข้มข้น กลมกล่อมมาก คือเป็นโจ๊กที่แบบไม่ต้องเติมอะไรแล้ว อร่อยแล้ว ไม่ต้องเติมซีอิ๊ว ไม่ต้องเติมอะไรเลย อร่อยแล้วอะ เข้มข้นแล้ว อืม มันนวล มันละมุน มันหอม มันปู กลมกล่อม ลื่น นุ่ม ข้าวก็แบบไม่ได้เละจนเกินไป มันจะไม่ใช่ข้าวแบบ แหนบๆ เหนียวๆ เป็นปืดๆ แบบโจ๊กบ้านเรา มันจะออกเป็นเหมือนข้าวต้มที่ต้มนานมากจนเกือบเป็นโจ๊กมากกว่าค่ะ คือมันยังมีความเป็นเม็ดน้อยๆอยู่ด้วย ไม่ข้นไม่เหลวเกินไป อร่อยกำลังดี ก็เนี่ยแหละค่ะโจ๊กปูของเรานะคะ มากินแบบฟินมาก อันนี้คือเที่ยวถ้วยเล็กนะ ถ้วยเล็กก็คือใหญ่มาก แล้วก็ใส่ปูมาเลยทั้งตัว ถ้วยเล็กอันนี้สองร้อยสิบเนาะที่ซื้อมา ดูราคาสิ เออ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าน่าจะกินได้สักสามคน หรือถ้าชิมชิมแล้วกินอย่างอื่นก็อาจจะกินได้ถึงสี่คนเลย แต่ว่าถ้าเกิดมาเยอะกว่านั้นก็อาจจะต้องสั่งถ้วยใหญ่เนาะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ ถ้าใครมามาเก๊าแนะนำให้มานะ ไทยที่ตลาดของกินไทปา ไทปาฟู้ดสตรีท ร้านนี้เนี่ย เด็ดจริงๆ เออ คิดว่าใครมาก็ต้องชอบอ่ะ เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อว่าในช้อปปิ้งสตรีทมีอะไรให้เรากินกันอีก เพราะว่าของกินน่ากินเยอะมาก เดี๋ยวต้องไปเลือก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 มากินให้ดูนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือหนึ่งในอาหารชื่อดัง เรียกว่าอะไร อาหารขึ้นชื่อของที่มาเก๊านะคะ ซึ่งเป็นขนมปังกับหมูทอด หมูทอดหรือหมูย่าง น่าจะหมูทอดนะ ซึ่งมีแบบหลากหลายเจ้ามาก แต่ว่าเจ้าเนี้ยเขาว่าเป็นเจ้าดัง เจ้านี้เป็นเจ้าดัง แล้วก็แบบว่าเปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ เราก็บอกว่าหมูของเจ้านี้เนี่ยจะอร่อยกว่าเจ้าอื่นก็คงมันจะจุยซี่กว่า แล้วก็แบบไม่แห้งอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ส่วนขนมปังเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการทำของที่เนี่ยก็คือจะทิ้งไว้แบบตอนที่ต้องพักแป้งขนมปังอ่ะให้ขึ้นฟูนานกว่าเจ้าอื่น แล้วก็ค่อยเอาไปอบ ก็คือใช้เวลาในการทำแป้งขนมปังนานกว่าที่อื่นนั่นเอง ก็ไม่รู้นะว่ามันจะแบบอร่อยสมคำล่ำลือแค่ไหน เดี๋ยวก็ชิมดู อันที่มะปรางสั่งมาเนี่ยเป็นอัน original ก็จะเป็นขนมปังแบบนี้ นะ คือจริงๆเขาก็จะมีแบบเป็นขนมปังแบบแซนด์วิชด้วย มีเป็นแบบขนมปังครัวซองด้วย แล้วก็มีที่เป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบหมูที่แบบติดกระดูกอะค่ะ มันก็จะออกเป็นแบบซี่โครงหมูนะ Thank you ได้แล้วจ้า นี่ อื้อหือมันหอมมากว่ะ เดี๋ยวเก็บเงินทอนก่อนนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ นี่ ชิ้นใหญ่มาก คือนี่นะ อันนี้ห้าสิบห้าค่ะ ห้าสิบห้า เหรียญมาเก๊านะ กินตรงหมูกัน เออ นุ่มๆ ไม่แห้ง จุยซี่แต่มันไม่ค่อยมันอ่ะ มันไม่ได้แบบมีมันเยอะ อร่อย ขอชิมตรงขนมปัง อืม อืมขนมปังมันไม่ด้าน มันกรอบๆข้างนอกข้างในมันนุ่มๆ แต่ก็เนื้อแน่นอยู่นะ น่าจะจุกอยู่นะเนี่ย หมูเขามีรสแล้วอะเค็มเค็มหอมๆแบบเหมือนทอดกระเทียมเนาะ อร่อยดีแต่ว่า ต้องใส่ซอสไปไหมเขามีเป็นแบบเหมือนซีอิ๊วอืมแต่บางว่ามันก็เค็มแล้วอร่อยดี ก็คือขนมปังกับหมูเปล่าๆเลยอะไม่มีผักไม่มีไส้ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ มันแบบมีไข่อะจริงๆเราร้านเนี้ยยี่ห้อนี้เลยนะ มีหลายสาขา แต่ว่านี่เป็นสาขาแรก ก็เลยเป็นต้นตำรับอยู่ในไทปานะคะ แล้วก็ ยังมีร้านอื่นอีกนะที่ขายอาหารแบบนี้เยอะมากๆเลย สรุปมันก็อร่อยไหมอะ แพงนิดหน่อย แต่ว่า อาหารที่นี่ก็ราคาประมาณนี้ แต่ว่าเป็นอาหารจานๆบางทีอะถูกกว่านี้ เช่นบะหมี่เกี๊ยวที่เรากินเมื่อวานก็สี่สิบห้านะ ถูกกว่านี้ตั้งสิบเหรียญเออ อืมก็ประมาณนี้นะคะ หมูก็ใครอยากใครที่เป็นสายแบบขนมปังเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยมาลองได้ รสชาติดีอ่ะอืมอร่อยดีแต่ว่ามะปรางว่ามันใหญ่ไปสำหรับมะปรางคนเดียว ซื้อแบ่งกันกินก็ได้ แล้วก็มันจะมีขายเป็นเซตด้วยนะกับน้ำอะไรเงี้ยใครผ่านมาก็ลองแวะชิมกันได้มีหลายสาขาไม่จำเป็นต้องมาสาขานี้ก็ได้นะถ้าใครมาในมาเก๊าหรือว่าไทปาอะไรเงี้ยเจอสาขาไหนก็เข้าไปชิมได้เลยนี่ จบไปแล้วนะคะกับทริปมาเก๊าของมะปรางสองวันหนึ่งคืนแบบสองวันแบบเต็มๆเลยกินไปเยอะมากออกจะเป็นทริปกินซะมากกว่านะครั้งนี้ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นแบบเที่ยวมากก็แค่เดินเล่นในเมืองทั้งฝั่งมาเก๊าแล้วก็ฝั่งที่มันเป็นแบบคาสิโนเวเนเชียนเอ่อ City of Dream อะไรเงี้ยแล้วก็มีเดินเล่นที่ไทยถนนของกินไทปาเนาะก็เป็นทริปถือว่าเป็นทริปรีวิวของกินสำหรับสองวันหนึ่งคืนจะกินได้มากแค่ไหนของมะปรางนะคะก็ฝากติดตามผลงานต่อไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของมะปรางด้วยแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย